สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ และวันนี้เรายังคงอยู่ในซีรีส์ขายของตลาดนัดขายอะไรดีค่ะ ซึ่งในช่วงนี้เราก็จะพยายามนำเสนอเมนูที่มันต้นทุนน้อยกำไรงามนะคะ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องไปซื้ออุปกรณ์มากมายนะ สามารถใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในบ้านแล้ว แล้วเอามาประยุกต์ขายของได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ดูคลิปเมื่อวานนี้ก็คงจะรู้แล้วนะ ว่าเราได้สอนเพื่อนๆเนี่ยทำกล้วยทอดไปแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นกล้วยทอดสูตรน้ำใบเตยนะคะ มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปทำขาย ก็จะทำให้ไม่ซ้ำกับร้านอื่น เป็นที่จดจำของลูกค้าได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ สืบเนื่องจากคลิปเมื่อวานก็มาถึงวันนี้นะคะ เป็นเมนูเผือกทอดมันทอด สูตรใส่น้ำใบเตยเช่นกันค่ะ แต่ว่ามันจะมีเทคนิคที่ต่างจากกล้วยอยู่นิดนึงนะคะ อยากรู้ว่าเป็นเทคนิคอะไร ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ที่สำคัญฝากเพื่อนๆช่วยกันแชร์คลิปด้วยนะ เผื่อว่าใครที่เขากำลังอยากจะมีอาชีพในช่วงที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆแชร์คลิปไปปุ๊บ เขาสามารถเอาไปประกอบอาชีพได้ ก็ทำให้เพื่อนๆได้บุญด้วยนะคะ
Okay.
ที่สำคัญอย่าลืมช่วยกันติดตามช anel เราด้วยนะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป และเราก็มีเมนูดีๆมาฝากเพื่อนๆกันในทุกๆวันเลยค่ะ เอาล่ะ ถ้าเกิดว่ากดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวแป้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมของแป้งที่ทำเพื่อใช้ในการชุบกล้วยทอดเมื่อวานนี้เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ว่าให้เพื่อนๆเพิ่มอัตราส่วนเข้าไป ตรงนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะ เนื่องจากว่ากล้วยมันมีความหวานอยู่ในเนื้ออยู่แล้วนะคะ ใช้น้ำตาลแค่เท่าที่อยู่ในสูตรเท่าที่เห็นเนี่ย อันนี้ใช้ได้เลย แต่ว่าพอจะเอามาชุบเผือกทอดมันทอดเนี่ย ตัวเผือกทอดมันทอดมันมีความหวานในเนื้อเนี่ยน้อยกว่ากล้วยน้ำว้านะคะ ดังนั้นเราจะต้องเพิ่มน้ำตาลให้มันสักนิดนึงค่ะ แล้วก็เพิ่มมะพร้าวขูดด้วยนะ มันจะได้เพิ่มความมันค่ะ ในส่วนของน้ำตาลที่จะเพิ่มขึ้น อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะ อาจจะใส่เพิ่มขึ้นประมาณสัก ห้าถึงสิบ ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลย ลองปรุงเพิ่มแล้วก็ชิมดูนะคะ
Okay.
แต่วิธีการอื่นๆก็เหมือนกันเลยค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวไปดูวิธีการเตรียมแป้งกันเลยค่ะ
อันดับแรกเรามาผสมแป้งกันก่อนเลยนะครับ แป้งกรอบสองถ้วยตวงนะครับ แป้งข้าวเจ้าสองถ้วยตวงครับ แป้งสาลีหรือแป้งว่าวนะครับหนึ่งถ้วยตวงครับ ตามด้วยผงฟูครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เกลือป่นหรือเกลือสมุทรหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทรายสองถ้วยตวงครับ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราคลุกแป้งให้เข้ากันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่มะพร้าวขูดกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปใส่ในแป้งนะครับ เราต้องมาคั้นน้ำออกให้หมดก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาคั้นน้ำกะทิออกเลยนะครับ ที่เราต้องคั้นน้ำกะทิออกเพราะว่ามันจะได้ไม่อมน้ำมันเวลาทอดนะครับ ต้องบีบเอาออกให้หมดเลยนะ
คือถึงแม้ว่าทางร้านเขาจะคั้นมาแล้วก็ตามนะ แต่ว่ามันยังหลงเหลือน้ำอยู่นะคะ อันนี้เราต้องบีบออกให้หมดนะคะ จุดนี้หลายๆคนไม่ทราบทำพลาดนะ ก็จะทำให้ตัวของกล้วยแขกของเราเนี่ยอมน้ำมันนะคะ ดูสิ น้ำกะทิยังออกมาได้อีกเพียบเลยอะ
นี่คือเนื้อมะพร้าวที่เราคั้นน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วมาใส่ในแป้งได้เลยครับ เสร็จแล้วมาคลุกเคล้ากันครับผม
โห มันดูแห้งมากๆเลยเนาะ เออ อันเนี้ยบอกตรงไม่เคยเห็นใครบอกเลยนะคะ เจ๋งมากเลยเชฟแว่น คือดูก็รู้เลยว่ามันจะต้องอร่อยแน่นะคะ
ต่อไปใส่น้ำปูนใสนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปก่อนนะครับ แล้วค่อยๆนวดแป้งไปก่อนนะครับ ค่อยๆเติมน้ำปูนใสลงไปนะครับ แล้วก็ตะล่อมแป้งให้เท่ากันเลยครับ พอเรานวดแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาเตรียมน้ำใบเตยกันเลยนะครับ อันดับแรกน้ำเปล่าหรือน้ำต้มสุกนะครับ เตรียมไว้ที่ เจ็ดร้อยมิลลิลิตร ใบเตยอยู่ประมาณ ห้าหก ใบนะครับ
เป็นใบเตยหอมนะคะ
ใบเตยหอมทำขนมนะครับ เสร็จแล้วก็มาเตรียมหั่นไว้ทำน้ำใบเตยกันได้เลยครับ อันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเอาใบเตยส่วนนี้ครับไปผสมกับน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวเอาไปปั่นกันครับ อันนี้คือน้ำใบเตยที่เราคั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะครับ ค่อยๆใส่ไปทีละนิดนะครับเพื่อนๆ
โห พอเราใส่น้ำใบเตยลงไปปุ๊บ เหมือนแป้งมันจะออกเป็นสีเขียวอ่อนๆ แล้วกลิ่นนี่คือหอมมากๆเลยนะคะ
ครับหลังจากที่เรานวดไปสักพักแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าอ่าเนื้อจะเริ่มเนียนแล้วนะ แล้วก็อย่าให้มันเหลวมากนะครับ ให้มันยังแบบพอหนืดๆประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วงาดำเอ้ยงาขาวครับหนึ่งร้อยกรัมนะครับ วันนี้ใช้หนึ่งร้อยกรัมใส่ลงไปเลยครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเยอะก็ใส่เยอะกว่านี้ได้นะครับ
ต้องบอกเลยว่าสูตรเนี้ยเข้มข้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำไปขายเนี่ยลูกค้ารับประทานแล้วติดใจแน่นอน มันจะเป็นเอกลักษณ์นะ ทำให้กล้วยทอดร้านของเพื่อนเนี่ยจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะ
ใช่ เพราะว่าเคยลองทำก่อนช่วงโควิดเนาะ นักท่องเที่ยวมานะต่างชาติ
โอ้ เราได้สูตรมาปุ๊บ เราก็เออมาทำกินเล่นนะคะ ปรากฏขายดีเฉยนะ แต่เราไม่ได้ทำขายต่อนะคะ เพราะว่าลำพังของที่เราขายอยู่เป็นเมนหลักอะ เราก็ทำไม่ทันแล้วนะคะ เราก็เลยเอาสูตรมาแจกเพื่อนๆดีกว่านะ เพื่อนๆจะได้มีอาชีพกันนะคะ
อ่าเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆพักแป้งไว้นะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
A few moments later.
ครับ หลังจากที่เราเตรียมแป้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ และพักแป้งไว้แล้วนะครับ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ ต่อไปจะเป็นการทอดมันกับทอดเผือกนะครับ นี่คือมันกับเผือกที่เราเตรียมไว้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทอดกันเลยครับ ครับ สำหรับการทอดนะครับ ให้เพื่อนๆตั้งไฟกลางนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสกันดูหนึ่งชิ้นนะครับ วันนี้เราใช้เป็นมันส้มนะครับ เอามาลองเทสดูก่อน อ่าโอเค คืออย่างเงี้ยคือมันดีดขึ้นมาแล้ว โอเคใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราลองชิ้นต่อไปเลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่ไปทีละ เจ็ดแปด ชิ้นพอนะครับ รอบหนึ่ง แต่ถ้าเกิดใครใช้เป็นกระทะใหญ่และน้ำมันท่วมกว่านี้ก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ครับ แค่ตอนนี้ให้เพื่อนๆเอาไม้พายหรือว่าตะหลิวของเรานะครับ เขี่ยแยกออกจากกันครับ ไม่ให้มันติดกันนะครับ ไม่ต้องไปพลิกกลับมันให้บ่อยๆนะครับเพื่อนๆให้มันสุกเป็นด้านๆไปเลยนะครับเราแค่เอาที่คีบมามาคอยดูว่าเออด้านล่างมันไหม้หรือยังนะครับถ้าเกิดมันเริ่มจะมีสีแบบเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็พลิกกลับด้านมันนะครับเพื่อนๆ เอาละครับเพื่อนๆให้ได้สีประมาณนี้พอนะครับไม่ต้องให้เข้มมากนะครับ เพราะถ้าเกิดเข้มมากไปเดี๋ยวพอขึ้นมาแล้วมันจะแดงอีกรอบนึงแล้วมันจะกลายเป็นดำและไม่น่าทานเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวเอาไปพักใส่ตะแกรงไว้ก่อนนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับมันทอดเผือกทอดของเรานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคราวนี้เรามาลองเทสความกรอบกันดูเลยนะครับเอาชิ้นนี้แล้วกันเนาะชิ้นเล็กๆเนาะเป็นเผือก อือหือเสียงยังแบบยังกรอบอยู่เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคราวนี้มาลองชิมกันดูครับ อือหือแป้งนี่กรอบมาก ครับผมเดี๋ยวให้เพื่อนๆไปลองทำดูนะครับตามสูตรนี้นะครับมันง่ายมากๆครับเพื่อนๆแล้วก็กรอบนานทำกินได้ทำขายรวยครับเพื่อนๆลองทำดูนะครับ ต้นทุนนะครับแป้งกรอบนะครับโลละสามสิบห้าบาทใช้สามร้อยกรัมนะครับอยู่ที่สิบบาทห้าสิบตังค์ครับ
ค่ะ
แป้งข้าวเจ้าโลละห้าสิบบาทใช้สามร้อยกรัมเหมือนกันนะครับอยู่ที่สิบห้าบาทครับ
ค่ะ
แป้งสาลีหรือแป้งว่าวนะครับโลละสามสิบเก้าบาทใช้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับ อยู่ที่ห้าบาทแปดสิบห้าสตางค์ครับผงฟูใช้หนึ่งช้อนโต๊ะคิดไปที่ยี่สิบห้าสตางค์ครับเกลือก็ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะคิดไปยี่สิบห้าสตางค์เหมือนกันนะครับ แล้วก็มะพร้าวขูดหนึ่งลูกนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมครับราคายี่สิบบาท งาขาวหนึ่งร้อยกรัมครับสิบสามบาท น้ำตาลทรายโลละยี่สิบสองบาทใช้หกร้อยกรัมนะครับจะอยู่ที่สิบสามบาทยี่สิบสตางค์ครับ
เฉพาะต้นทุนของแป้งอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เฉพาะต้นทุนของแป้งจะอยู่ที่เจ็ดสิบแปดบาทห้าสตางค์ครับ
อ่า ทีนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าส่วนผสมที่เราได้ทำแป้งไปในวันนี้เนี่ยมันจะสามารถที่ใช้ทอดเผือกแล้วก็มันรวมกันได้แล้วเนี่ยห้ากิโลนะคะ แต่วันนี้เราใช้เผือกมันรวมกันแค่หนึ่งกิโล เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะมาคิดต้นทุนนะคะ เราต้องขออนุญาตหารห้านะ เพื่อให้มันได้อัตราส่วนที่เป็นหนึ่งในห้าที่เราใช้จริงในวันนี้นะคะ
Okay.
รวมต้นทุนแป้งนะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ หารห้าแล้วจะเท่ากับ สิบห้าบาทหกสิบเอ็ดสตางค์ ราคามันครึ่งกิโล สิบห้าบาท ราคาเผือกครึ่งกิโล ยี่สิบบาทนะคะ รวมต้นทุนทั้งหมดจะอยู่ที่ ห้าสิบบาทหกสิบเอ็ดสตางค์ เอามาขายเป็นชุด ชุดละ ยี่สิบบาท เราจะได้กำไร หกสิบเก้าบาทสามสิบเก้าสตางค์นะคะ คือกำไรดูไม่เยอะมากเนาะ เพราะมันแค่เท่าเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆขายเฉลี่ยรวมกับกล้วย เพราะว่ากล้วยมันต้นทุนถูกกว่า มันก็จะได้กำไรตรงนั้นนะคะ ทีนี้ส่วนที่อยากแนะนำเพิ่มเติมก็คือ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆขายในตลาดที่คนเดินอาจจะมีกำลังจับจ่ายไม่เยอะ โอเค อย่างนั้นเราใส่ถุงพลาสติกขายได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองดูแล้วลูกค้าที่เดินเนี่ยมีกำลังจับจ่ายพอสมควร อาจจะขายในพวกตลาดถนนคนเดินอะไรประมาณนี้นะคะ แนะนำเลยให้เพื่อนๆใส่กล่องกลมแบบนี้ แล้วก็อัพราคาขึ้นมาขายชุดละ ยี่สิบห้า บาทได้เลยนะคะ คือการใส่กล่องกลมแบบนี้มันจะมีข้อดีหลายอย่างนะ นอกจากที่ทำให้เราอัพราคาขายเพิ่มได้แล้วนะคะ ข้อดีสุดๆเลยก็คือว่าแทนที่เราจะเอามันเอาเผือกกองกองกองใส่บนตะแกรงไว้ มันดูไม่น่ารับประทานอะนะคะ แล้วลูกค้าก็จะมาเลือกเอาแต่ชิ้นสวยๆด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่กล่องประเภทกลมๆแบบนี้ไว้ ชิ้นไหนไม่สวยเรายัดไว้หลังๆ ชิ้นไหนสวยๆเรามาเรียงไว้หน้าๆ เวลาคนมาซื้อเราก็ไม่วุ่น เพราะว่าลูกค้าจะหยิบออกไปเป็นถ้วยๆได้เลยนะคะ แล้ววางเรียงแบบเนี้ยดูน่าสนใจมากกว่านะคะ ยังไงก็ลองปรับไปใช้กันดูแล้วกันเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ
Okay.
เราไม่ได้เน้นที่จะสอนทำอาหารนะ แต่ว่าเราเน้นให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปประกอบอาชีพได้นะคะ ดังนั้นเราก็จะแนะนำทั้งแนวคิดไอเดียการประกอบอาชีพต่างๆ เสริมให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชมนะคะ
Okay.
แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ